กรรมได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว
เป็นเรื่องราวที่ฟังแล้วก็รู้สึกเห็นใจ
หนิงปณิตาให้อภัยมือที่สามเห็นใจในฐานะเป็นลูกผู้หญิงเหมือนกัน และยังเดินไปตบไหล่ให้กำลังใจอีกฝ่ายบอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไป การการทำของหนิงจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกสาวในอนาคต โดยเอ็มเมธิกามือที่สามก็ได้ออกมาอัดคลิปขอโทษหนิงในสิ่งที่ทำผิดพลาดไป เพราะเธอหลงเชื่อคำพูดของผู้ชายทั้งๆที่มีคนเตือนก็ไม่ยอมฟัง
สิ่งที่คิดผิดเชื่อคำผู้ชาย ทั้งๆที่มีคนเตือน และเขาก็บอกว่าเขาจะช่วยในคดีนี้ แต่สุดท้ายแล้วเขาเขาแค่พูดว่าก็ไปสู้กันเองแล้วกัน คนที่ช่วยเอ็มนะตอนนี้คือพี่หนิง ที่เข้าใจและให้อภัยในสิ่งที่เกิดขึ้น
ต้นเรื่องคือผู้ชายแต่กลับกลายเป็นผู้หญิงสองคนต้องมาเคลียร์กันเองแล้วฝ่ายชายก็ลอยตัว ซึ่งเอ็มก็อยากจะให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้หญิงทุกคน พร้อมบอกอีกว่าเคยได้ยินพี่หนิงพูดกับฝ่ายนั้นว่าเป็นพ่อที่ดีให้ได้สักครั้ง แต่จากการกระทำทั้งหมดเอ็มก็คิดว่าเขาไม่น่าจะดูแลใครได้เลย
และสิ่งหนึ่งที่เอ็มเคยได้ยินพี่หนิงพูดว่าเป็นพ่อที่ดีให้ได้สักครั้ง จากการกระทำของเขาในครั้งนี้ เอ็มคิดว่าเขาไม่น่าจะดูแลใครได้ในชีวิตของเขาเลย
ถึงแม้จะสำนึกผิดและหนิงก็ให้อภัยแต่ความรู้สึกที่เสียไปก็มีมูลค่าที่ต้องจ่าย และหนิงก็ยอมลดค่าเสียหายจาก สิบ ล้านให้เหลือเพียง สาม ล้านผ่อนจ่ายภายใน สี่ ปี ถือเป็นบทเรียนราคาแพงแสนแพงทำเอาชาวเน็ตถึงกับเข้ามาคอมเมนต์บอก เสียเงิน สาม ล้านย้อนอยากได้ผัวเขาเนาะนางเอ้ย ต่อไปนี้ใครรีอาจจะเป็นเมียน้อยต้องดูยอดเงินในบัญชีของตัวเองให้ดีๆ เพราะบางทีผัวเขาก็ไม่ได้มาครอบครอง มิหนำซ้ำยังต้องเสียเงินให้เมียหลวงอีก
ตัวเลขที่ตั้งไว้คือหนิงตั้งไว้ที่ สิบ ล้านบาทค่ะ แต่หนิงให้ที่ สาม ล้านบาทผ่อน สี่ ปีค่ะ คือจริงๆ ถ้าสมมติได้มาไกล่เกลี่ยกันตั้งแต่วันที่หนิงมารอ สอง วัน มันก็น่า มันก็จะอาจจะได้ อาจจะได้รู้เรื่องราวอะไรหลายๆอย่างเร็วขึ้นหรือยังไงก็
กว่าจะสตรองเก่งและแกร่งได้อย่างที่เห็นหนิงก็ผ่านความชอกช้ำมาไม่น้อย หลายต่อหลายครั้งที่หนิงต้องกั้นน้ำตาให้สัมภาษณ์สื่อ ในวันนี้ทุกอย่างได้จบลงแล้วจริงๆ โดยหนิงได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่แฮปปี้ ด้วยการกลับไปใช้นามสกุลเดิมในรอบ สิบสอง ปี ประกาศรั่นกลางเวทีระดับเอเชียไปเลย
เป็นพานิชาพัฒนาราช
แต่รู้สึกว่าการประกาศนามสกุลเมื่อกี้นี้มันเป็นการประกาศนามสกุลที่ที่มีความหมายและการมารับรางวัลในครั้งนี้ก็เป็นการมารับรางวัลที่มีความหมายสำหรับหนิงมาก
ต่อไปนี้หนิงก็จะได้โฟกัสเวลาทั้งหมดไปที่ลูกสาวไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องอื่นอีกแล้ว เธอจะทำหน้าที่แม่ของลูกให้ดีที่สุด ทำงานหาเงินเลี้ยงลูกสาว และจะทำงานอย่างมีคุณภาพพาตัวเองไปให้ไกลได้มากที่สุด เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สง่างามสมศักดิ์ศรีของผู้ชนะจริงๆ หนิงได้รับกำลังใจดีๆจากคนรอบข้างอย่างล้นหลามทั้งครอบครัวและเพื่อนๆ และใดๆคือแม่หนิงดูดีขึ้นสวยออร่านางพญาฟุ้งกระจายเลย